สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าภาคสองอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ในหัวได้ฟังกันนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการนั่งห้างอาถรรพ์ โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ติดตามผมเข้าไปในป่าแห่งนี้กันได้เลยครับ ในสมัยที่ผมนั้นเพิ่งเริ่มเดินป่าในช่วงแรกๆเรียกได้ว่าฝึกหัดนั่งห้างก็ไม่แปลกอะไรในสมัยนั้น ผมเริ่มออกเที่ยวป่าล่าสัตว์ตั้งแต่สมัยยังวัยรุ่น โดยที่ได้ติดตามลุง ที่เป็นพรานมืออาชีพเข้าไปท่องเที่ยวในป่าและล่าสัตว์ และก็ได้นั่งห้างส่องสัตว์ หลังจากที่ติดตามลุงได้อยู่ปีกว่าๆลุงก็มีความจำเป็นต้องย้ายไปอยู่กับครอบครัวในอีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นผมก็เริ่มที่จะชำนาญการเดินป่าพอสมควรแล้ว แม้จะไม่เข้าขั้นพรานมืออาชีพก็ตาม เพราะเป็นแค่ลูกมือให้กับลุงอยู่เป็นประจำ จนทำให้ผมเริ่มมั่นใจในการเดินป่าล่าสัตว์ เมื่อลุงได้ย้ายตามครอบครัว ผมก็มีโอกาสได้ลุยเดี่ยวเข้าป่า แต่ด้วยหน้าที่การงานที่เป็นงานไร่งานนา บางครั้งก็ไม่ได้เข้าป่าบ่อยๆ เหมือนครั้งสมัยที่ติดตามลุง แต่ก็ไม่เคยทิ้งการบุกป่าฝ่าดง เพราะรู้สึกว่าการออกป่านั้นสร้างความสนุกสนานและความท้าทายให้กับตัวเอง ถ้าพูดถึงการล่าสัตว์และการผจญภัยในป่า การนั่งห้างนั้นคงจะไม่มีนายพรานหรือนักเดินป่าท่านไหนไม่รู้จัก การนั่งห้างในป่านั้นก็คือการนั่งห้างส่องสัตว์ ลักษณะของห้างจะเล็กหรือใหญ่ก็ได้ทั้งนั้น โดยการหาทำเลบนต้นไม้ที่เหมาะ กับบริเวณที่อยากจะล่าสัตว์ เพื่อที่จะนั่งดูสัตว์และล่าสัตว์ได้โดยที่พวกสัตว์ต่างๆไม่รู้ตัว และห้างยังเป็นที่หลบภัยสัตว์ป่าอันตราย อย่างเช่นเจ้าเสือลายพาดกร หมีป่า หรือพวกสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษ ลักษณะของห้างก็ทำกันแบบง่ายๆ นั่นก็คือเอาไม้มาขัดไว้นั่ง หรือบางห้างก็ทำอย่างเรียบร้อยแข็งแรง ซึ่งอาจจะเป็นห้างส่งสัตว์ของพรานที่ออกมาใช้งานอยู่เป็นประจำ ห้างส่งสัตว์เหล่านั้นก็เลยแข็งแรงและใช้งานได้นาน แต่ที่บอกมาทั้งหมด นี่คือลักษณะของห้าง และการนั่งห้างในป่านั่นเองครับ ส่วนผมเองก็เคยนั่งห้างมาแล้วหลายครั้งเหมือนกัน ทั้งที่เป็นห้างของตัวเองที่เคยทำไว้ และเป็นห้างของคนอื่นที่ได้เดินทางไปพบเจอเขา และจำเป็นต้องค้างคืนเพื่อหลบสัตว์ป่าหรือซุ่มล่าสัตว์ ในสมัยที่ผมออกป่าล่าสัตว์กับลุงนั้น เคยมีอยู่สองสามครั้งที่ผมจำได้ไม่ลืม มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการนั่งห้างนี่แหละ ที่ทำให้ผมจำขึ้นใจมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ คือในครั้งสมัยที่ผมเดินป่าในช่วงแรกๆลุงได้พาผมบุกเข้าป่าฝ่าดงเข้าไปในที่แห่งหนึ่ง และตลอดการเดินป่านั้น ผมมักไม่ค่อยจดจำพิธีกรรมต่างๆที่ลุงได้ทำก่อนเข้าป่า หรืออยู่ในป่าลุงจะทำอะไร ผมก็ไม่ค่อยสนใจอะไรมากนัก อาจจะเป็นเพราะว่าผมยังวัยรุ่นอยู่ เลยไม่ค่อยได้สนใจอะไร นอกจากสิ่งนั้นลุงจะบอกให้ทำและกำชับให้จำเอาไว้ วันนั้นผมได้เดินตามลุงเข้าไปในป่า เพื่อเข้าไปล่าสัตว์จำพวกหมูป่า ลุงได้บอกว่าอีกฟากหนึ่งมีหมูป่าเยอะ และพรานจากหมู่บ้านอื่นๆมักจะเข้าไปล่าหมูป่ากันอยู่เสมอ และผมก็อยากจะทดสอบฝีมือตัวเองอยู่แล้ว เลยไม่รีรอที่จะตามไปด้วย ผมกับลุงเดินทางเข้าไปในป่าในช่วงสายๆเราทั้งสองไม่รีบร้อนมากนัก เลยทำให้การเดินเท้าไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นค่ำพอดี และลุงบอกว่าไม่ต้องสร้างนั่งห้างหรอก เพราะแถวๆนั้นมีห้างส่งสัตว์อยู่แล้ว เมื่อผมเงยหน้าขึ้นไปดูก็เห็นห้างส่งสัตว์อยู่บนห้างตั้งสองสามห้างแน่ ลุงใช้ให้ผมก่อไฟที่ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง เมื่อก่อไฟเสร็จลุงก็จัดแจงหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่ และย่างเนื้อแห้งที่ติดตัวมา ในขณะที่นั่งกินมื้อค่ำกันอยู่นั้น ผมก็รู้สึกแปลกๆใจแล้วล่ะ เพราะผมได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาตามลม แต่ผมไม่อยากจะเอ่ยถามลุง เพราะลุงเคยบอกผมว่า ถ้าหากรู้สึกหรือเห็นอะไรในป่า อย่ารีบทักอย่ารีบถาม ผมเลยต้องเงียบปากเงียบคำและนั่งกินข้าวกับเนื้อแห้งย่างอย่างไม่อร่อยนัก ผมสังเกตว่าลุงเองก็รู้สึกเหมือนกับผม แต่ลุงก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย แกนั่งกินข้าวอย่างเงียบๆเมื่อเรากินมื้อค่ำกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ลุงก็มองหานั่งห้าง แกได้สำรวจทิศทางลม และผมก็สังเกตเห็นว่า ลุงยืนมองห้างด้านหนึ่งด้วยท่าทีแปลกๆหลังจากนั้นก็ยืนพินิจพิเคราะห์อยู่สักพักหนึ่ง ลุงก็บอกให้ผมปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ที่มีแต่ห้างนั่งเล็กๆส่วนแกนั้นจะปีนขึ้นไปดูห้างอีกทิศทางหนึ่ง และผมก็รีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้อย่างทันที แต่รู้สึกว่ายิ่งปีนสูงขึ้นเท่าไหร่ กลับได้กลิ่นเหม็นมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อขึ้นมาถึงบนห้าง ผมก็ตกใจแทบช็อก และแทบหงายหลังตกลงมา แต่โชคดีที่มือคว้ากิ่งไม้เอาไว้ได้ ผมแหกปากเสียงดังลั่นป่า ตะโกนร้องลั่นออกมา และรีบปีนหนีลงมาจากห้าง ผมพูดผิดๆถูกๆด้วยความตกใจ ผมบอกกับลุงว่ามีศพคนตายอยู่บนห้าง และผมก็ยืนโก่งคออาเจียนอาหารมื้อค่ำออกมาจนหมด แม่ก็เพิ่งจะกินอิ่มไปได้ไม่นาน แล้วมาเจอศพคนที่เน่าเปื่อยอีกจะให้ทนไหวได้ยังไงล่ะ ในตอนที่ผมอาเจียนอยู่ ลุงก็รีบปีนป่ายขึ้นมาบนห้างอย่างทันที และสักพักแกก็กลับลงมาและบอกให้ผมเดินตามแกไป เราทั้งสองเดินกันอยู่พักใหญ่ จนถึงลำธารเล็กๆลุงก็บอกว่าจะพักค้างคืนกันแถวๆนั้น ผมก็ได้จัดการทำเพิงพักแบบหยาบๆแล้วล้มตัวลงนอน แต่ไม่ว่าจะข่มตาสักแค่ไหน ผมก็นอนไม่หลับ เพราะภาพศพที่นั่งอยู่บนห้างนั้น รบกวนความคิดอยู่ตลอดเวลาเหมือนมันตามมาหลอกหลอน ในคืนนั้นลุงหลับอย่างสบาย แต่ผมมาหลับอีกทีก็ตอนเกือบจะเช้าแล้ว พอตกเช้าลุงพาผมออกมาจากป่า และเราสวนทางกับกลุ่มพรานอีกกลุ่มหนึ่ง เมื่อได้พูดคุยกันจึงรู้ว่า พวกเขาออกมาตามหาเพื่อนที่ออกป่ามาหลายวันแล้ว และมักจะเข้ามานั่งห้างในป่าที่ผมกับลุงเพิ่งจะเจอศพมา และผมกับลุงกำลังเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน เพื่อบอกให้พรรคพวกมาช่วยกันนำศพลงมาจากห้างต่างหาก แต่พอเจอกลุ่มพรานกลุ่มนั้น และพวกเขามั่นใจว่าศพที่เราเจอ น่าจะเป็นเพื่อนของเขาอย่างแน่นอน ลุงกับผมก็เลยขออาสาไปช่วยด้วย แต่พวกเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าพวกเขามากันหลายคน ลุงกับผมเลยเดินทางกลับหมู่บ้าน และครั้งนั้นพวกเราก็ไปเที่ยวป่าแบบเสียเที่ยวแถมยังมีเรื่องราวที่หลอนๆติดมาในหัวผมอีก สองสามเดือนต่อมา ผมก็ได้ติดตามลุงเข้าป่าล่าสัตว์อีกครั้ง และครั้งนี้ลุงได้พาผมเดินป่าไปอีกทิศทางหนึ่ง ซึ่งมันเป็นคนละทางกับที่ไปพบเจอศพบนห้างส่งสัตว์ ลุงบอกผมว่าป่าที่เราจะไปกันนั้น แม้จะไม่ค่อยมีพวกหมูป่า แต่มันก็มีสัตว์ป่าเล็กน้อยให้พอล่าได้ ผมเริ่มรู้สึกคันไม้คันมืออยู่หลายวันแล้ว และเดินตามลุงไปโดยที่ไม่ได้สนใจว่าลุงจะพาไปแถวไหน แต่พอไปถึงตรงจุดที่ลุงบอกว่าเคยออกมาล่าสัตว์ กลับไม่ค่อยมีสัตว์ให้เห็น จะมีก็แต่เพียงพวกกระรอกกระแตตัวเล็กๆผมรู้สึกเซ็งและบ่นกับลุงว่าคงจะออกมาเสียเที่ยวอีกแน่นอน แต่ลุงบอกว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแกจะพาไปอีกที่หนึ่ง แล้วเราทั้งสองก็เดินบุกป่าฝ่าดงเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งค่ำก็ไปเจอที่หนึ่งที่ลุงบอกว่าแถวนั้น มันจะต้องมีพวกหมูป่าอาศัยอยู่อย่างชุกชุมอย่างแน่นอน เพราะแกเห็นรอยเท้าของมันอยู่ตามพื้นดิน ผมก็ดีใจที่ได้ยินว่ามีหมูป่า แต่พอมองสำรวจบริเวณรอบๆแล้ว ผมกลับไม่ค่อยชอบใจสถานที่แถวนั้นสักเท่าไหร่นัก ซึ่งเป็นเพราะอะไรในตอนนั้นผมก็บอกเหตุผลไม่ได้เหมือนกัน แต่ลุงกลับดูปกติ ไม่ได้รู้สึกแปลกๆเหมือนกับผม พอเห็นท่าทีของลุง มันก็ทำให้ผมสบายใจขึ้นมา แต่พอลุงชี้ดูว่ามีห้างส่งสัตว์อยู่บนต้นไม้ใหญ่ และบอกว่าคืนนี้เราจะนั่งส่องสัตว์กันบนนี้ ผมก็เงยหน้าขึ้นไปมองห้างบนต้นไม้ แล้วกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ ลุงแกก็หัวเราะออกมา เพราะตั้งแต่ที่เจอศพบนห้างคราวนั้น ผมก็ไม่ค่อยอยากจะค้างอ้างแรมในป่าโดยการพักบนห้างส่งสัตว์ เพราะมันยังคงมีความหลอนติดในใจผมอยู่ ผมปีนตามลุงขึ้นไปบนห้าง และพอขึ้นไปถึง แม้มันจะเป็นห้างส่งสัตว์ที่ดูเก่าๆแล้ว แต่มันก็ยังแข็งแรงดี และไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่ผมคิด ผมก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้นมา และตระเตรียมปืนยาวกับกระสุนไว้สำหรับจัดการกับหมูป่า คืนนั้นเราทั้งสองคนนั่งซุ่มกันอยู่บนห้าง แต่ผ่านไปนานแล้วก็ยังไม่เห็นหมูป่าหรือสัตว์อะไรเลยแม้แต่ตัวเดียว จนผมเริ่มผิดสังเกต อยากจะปลุกลุงที่กำลังนอนหลับอยู่ เพื่อพูดคุยในสิ่งที่ผมรู้สึกได้ แต่ก็เกรงใจลุง เพราะลุงบอกว่าเหนื่อย ของีบสักแป๊บก่อน แล้วจะตื่นขึ้นมาล่าหมูป่ากับผม ผมนั่งมองซ้ายมองขวา ฟังเสียงแมลงป่าร้องแล้วก็รู้สึกเคลิมๆพลอยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ได้ หลังจากนั้นผมก็ฝันไปว่า บนห้างนั้นมีคนหนึ่งที่แต่งตัวคล้ายกับพรานป่า แต่แปลกตรงที่ผมมองเห็นแกไม่ชัด เพราะร่างนั้นนั่งอยู่ด้านหลังของลุงที่กำลังหลับอยู่ และมีกิ่งไม้ใบไม้บังอยู่อีก ผมพยายามเพ่งมองดู และรู้สึกคล้ายเหมือนตัวเองถูกร่างนั้นถีบ ผมตกใจตื่นขึ้นมาร้องแหกปากลั่น เพราะผมกำลังจะตกจากต้นไม้ แต่โชคดีที่สายปืนยาวได้คล้องติดกับกิ่งไม้ข้างตัว เสียงร้องลั่นของผมทำให้ลุงตื่นขึ้นมา และแกก็ด่าผมว่า จะหลับทำไมไปนั่งอยู่บริเวณริมห้างขนาดนั้น เดี๋ยวก็ตกลงไปตายหรอก ส่วนผมก็จ้องมองไปที่ด้านหลังของลุง แต่ผมก็ไม่เห็นอะไรนอกจากกิ่งไม้ และใบไม้ที่ปกคลุมอยู่ด้านข้าง เมื่อเราทั้งสองคนตื่นขึ้นมาเต็มตา และเริ่มเห็นหมูป่าเดินเพ่นพ่าน โดยเฉพาะผมนั้นลืมเรื่องราวที่ฝันไปเสียสนิท เราทั้งสองคนยกปืนประทับบ่า เตรียมที่จะยิงหมูป่าที่เดินอยู่ แต่ไม่ว่าจะยิงสักกี่ครั้ง ทั้งลุงและผมก็ยิงไม่โดนหมูป่าพวกนั้นเลย และที่น่าแปลกใจไปกว่านั้น พวกหมูป่ามันไม่ได้วิ่งหนีหายไปไหน ทั้งที่เสียงปืนดังลั่นสนั่นป่า ผมกับลุงได้แต่มองหน้ากันด้วยความแปลกใจ ลุงกับผมเริ่มรู้สึกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันมีอะไรไม่ชอบมาพากล ส่วนผมนั้นก็ยังยกปืนประทับบ่าอีกครั้ง และตั้งสมาธิกับหมูป่าบนพื้นดิน ผมลั่นไกออกไป และหมูป่าตัวหนึ่งก็ล้มลง ส่วนอีกสองตัวก็วิ่งหนีผมไป ผมเริ่มรู้สึกใจชื้นขึ้นมา และเฝ้ารอหมูป่าตัวใหม่ที่จะเดินเข้ามาณที่แห่งนี้ ระหว่างที่ผมนั่งรอ ผมกับลุงก็ได้กลิ่นยาสูบไปจากที่พรานบางคนใช้สูบ กลิ่นนั้นลอยวนอยู่บนห้าง ตอนแรกผมคิดว่าลุงคงจะจุดยาสูบไปจากเพื่อสูบฆ่าเวลาในช่วงที่นั่งซุ่มดูหมูป่า แต่พอหันไปมองก็เห็นลุงมองมาที่ผม แกขมวดคิ้ว แล้วถามด้วยท่าทางประมาณว่า ผมได้กลิ่นหรือเปล่า ผมก็พยักหน้าให้ ตอนนั้นเราทั้งสองเริ่มใจคอไม่ค่อยดี เริ่มไม่ไว้ใจทางและห้างที่นั่งกันอยู่แล้ว แต่แค่ครู่เดียวกลิ่นยาสูบใบจากก็หายวูบไป ลุงเลยบอกว่าจะนั่งซุ่มยิงหมูป่าบนห้างสักหน่อย แล้วจะพาลงไปพักข้างล่าง สักพักหนึ่งก็มีหมูป่าวิ่งกลูเข้ามา ลุงส่งสัญญาณให้ผมยิง ผมก็ยกปืนประทับบ่า แต่จู่ๆปลายกระบอกปืนก็หันไปทางลุงที่นั่งอยู่ด้านข้าง ทั้งลุงและผมตกใจร้องเสียงดังลั่นขึ้นมาพร้อมๆกัน ลุงก็ด่าผมว่าผมคิดเล่นอะไรพี่เลนอยู่ ถ้าหากปืนลั่นออกมาแกก็คงจะตายห่าพอดี ผมก็บอกแกว่าผมไม่ได้หันปลายกระบอกปืนไปทางลุง แต่มันหันไปเอง และลุงก็เห็นว่าผมพยายามหันปืนกลับ แต่มันเหมือนมีใครยึดปลายกระบอกปืนเอาไว้ ให้จ่ออยู่ตรงหน้าของลุงพอดิบพอดี แม้ลุงจะช่วยดันปลายกระบอกปืนให้ห่างออกจากหน้าตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถจับยั้งมันได้ ในขณะที่ผมและลุงตกใจ เราก็ได้ยินเสียงหัวเราะฮือๆออกมา ผมขนลุกซู่ขึ้นมาอย่างทันที ส่วนลุงก็นั่งนิ่งเงียบและบอกเสียงดังว่าให้ผมทิ้งปืน ผมก็ปล่อยปืนยาวให้หลุดจากมือ พอปืนหลุดลุงก็เตะปืนให้ร่วงลงไปข้างล่าง และบอกให้ผมรีบปีนลงมาจากห้าง เราทั้งสองคนรีบปีนลงมาท่ามกลางเสียงหัวเราะที่ได้ยิน แต่ผมก็ไม่เห็นร่างของเจ้าของเสียงหัวเราะนั้น ผมรีบหยิบปืนที่ลุงเตะลงมาและวิ่งนำหน้าลุงไปอย่างทันที ผมวิ่งโดยไม่ได้หันไปมองลุงว่าวิ่งตามมาหรือเปล่า จนกระทั่งไกลออกไปพอสมควร หยุดยืนหอบอยู่สักพักแล้วลุงก็วิ่งตามมาทัน มึงทิ้งกูเลยนะไอ้เวร หลังจากที่เจอเหตุการณ์นั้น มันก็ทำให้ผมไม่อยากจะนั่งห้างส่งสัตว์อีกเลย ครั้งต่อๆมาเวลาจะเดินป่าล่าสัตว์กัน ลุงกับผมก็ไม่ค่อยชอบขึ้นไปนั่งบนห้างสักเท่าไหร่ ผมเคยถามว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น ลุงแกก็ด่าผม และบอกว่าเจอผีหลอกไง และหลังจากที่ลุงย้ายตามครอบครัวไป ผมก็เดินลุยป่าล่าสัตว์คนเดียวมาตลอด ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆหรือเรื่องราวลึกลับอะไรแบบนั้นอีกเลย เพราะส่วนใหญ่แล้วผมจะเดินป่าในที่ไม่ไกลมากนัก และมักจะไม่ค่อยค้างอ้างแรมในป่า แต่มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมได้เดินป่า และไปเจอกับพรานป่าสองคน ที่เขากำลังจะออกจากป่าเพราะล่าสัตว์ได้พอสมควรแล้ว ผมมองพรานสองคนที่หอบหิ้วสัตว์ป่าที่ล่ามาได้นั้นยังอิจฉา เพราะในชีวิตการเดินป่าของผม ไม่เคยล่าสัตว์ได้มากขนาดนี้มาก่อน ผมเลยถามพวกเขาไปว่าไปล่าสัตว์จากแถวไหน พรานคนหนึ่งก็บอกว่านั่งห้างฝั่งโน้นน่ะ แกบอกและชี้ให้ดู ป่าฝั่งโน้นสัตว์ชุกชุมมากเลยทีเดียว พอผมได้ยินก็หูผึ่งอย่างทันที และพรานทั้งสองคนแนะนำให้ผมเข้าป่าในทิศทางที่พวกเขาเพิ่งจะเดินออกมา และยืนยันว่าถ้าหากผมไปล่าสัตว์แถวนั้น รับรองมีสัตว์ป่าติดไม้ติดมือกลับออกมาอย่างแน่นอน พรานทั้งสองคนบอกว่าตอนนั้นเข้าป่ามาสองสามวันแล้ว นั่งห้างส่งสัตว์ก็เลยได้สัตว์พวกนี้กลับมา และพวกเขาก็คิดว่าพอแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพระใหญ่ กะว่าจะหยุดล่าสัตว์สักพัก ด้วยความที่ผมนั้นตื่นเต้นกับสัตว์ที่สองพรานล่ามาได้ ผมเลยไม่ได้ยินพวกเขาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ ก่อนพรานทั้งสองจะเดินจากไป เขาก็ได้บอกเส้นทางผมอีกครั้ง แล้วบอกว่ามีห้างส่งสัตว์อยู่ด้วย เมื่อแยกย้ายผมก็ไม่รีรอ รีบเดินจ้ำเอาเข้าไปอย่างทันที เพราะใจคิดอยากจะล่าสัตว์มากเลยทีเดียว เลยไม่ได้สนใจกับอะไรในเวลานั้น ซึ่งตอนที่ผมเดินเข้าไปในป่านั้นก็ช่วงเวลาบ่ายคลอย พอเดินเข้าไปถึงบริเวณที่พรานสองคนนั้นบอกก็มืดค่ำพอดี พอเห็นห้างเท่านั้นเลยครับ ผมก็เกิดอาการลังเลขึ้นมา แต่พอคิดถึงคำของพรานทั้งสองคนก็ทำให้ผมฮึดสู้ และบอกกับตัวเองว่าคงจะไม่มีอะไรนะ พรานสองคนนั้นเพิ่งจะมานั่งห้างไม่นานนี่เอง อีกอย่างก็มืดค่ำแล้วด้วย ผมรวบรวมความกล้าและสลัดความคิดฟุ้งซ่านออกไปจากหัว จากนั้นผมก็ปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนห้าง เมื่อนั่งอยู่บนห้างผมก็สำรวจความรู้สึกของตัวเองว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เพราะลุงเคยบอกผมว่า ผมนั้นมักจะสัมผัสกับสิ่งแปลกๆ และมันก็ทำให้ผมเชื่อในสิ่งที่ผมรู้สึก แต่ว่าวันนี้บนห้างนั้นดูปกติดี รวมทั้งบรรยากาศรอบด้านก็ไม่มีอะไรทำให้ผมคิดมาก นอกจากประสบการณ์นั่งห้างก่อนหน้านี้ และผมก็ได้สลัดความกลัวทิ้งไป พร้อมกับนั่งเฝ้ารอสัตว์ป่าให้พวกมันผ่านมา แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีสัตว์อะไรผ่านเข้ามาเลย และป่าทั้งป่าก็เงียบลงเรื่อยๆ จนณตอนนี้เงียบสนิท ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหลีดหลิงเลไลหรือเสียงแมลงป่าลอง ป่ามันเงียบจนน่าแปลกใจ จะมีก็เพียงแต่ยุงป่าที่บินเข้ามาลุมกัด จนผมคิดว่าจะเป็นไข้ป่าตายหรือเปล่านี่ และคิดแปลกใจว่าทำไมถึงมียุงป่ามากมายขนาดนี้ ผมคอยนั่งปัดยุงอยู่บนห้าง และเอาผ้าขาวม้าออกมาจากยามนั่งคุมโปง หลับบ้างตื่นบ้าง ในใจก็คิดว่าคงจะไม่ได้สัตว์ป่าติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเหมือนที่ตั้งใจเอาไว้ เพราะความตื่นเต้นที่จะได้ล่าสัตว์ผมเลยตั้งใจเดินทาง จึงทำให้ไม่ได้กินอาหารมื้อเย็นและมื้อค่ำ มันก็ทำให้ผมทั้งหิวและทรมาน เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะเช้าสักที แต่ก็ไม่เลย มันไม่มีวี่แววว่าจะเช้า จากที่ผมคำนวณเวลาที่นั่งหลับๆตื่นๆอยู่บนห้าง ที่รอบตัวเงียบเชียบ ผมคิดว่ามันควรจะเช้าได้แล้ว และผมก็เริ่มฉุกคิดได้ว่า ผมนั้นน่าจะลืมทำอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน เพราะมัวแต่ตื่นเต้นที่จะได้ล่าสัตว์ และคิดถึงเรื่องที่จะปีนขึ้นไปนั่งห้าง จนลืมคำบอกของลุงและลืมทำตาม ทั้งที่ก่อนหน้านี้เมื่อเข้าป่า ผมเองก็ทำมาโดยตลอด ผมลืมขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา นั่นก็เท่ากับว่าผมบุกรุกพื้นที่ของท่าน เข้ามายุ่มยามเข้ามาล่าสัตว์ พอคิดได้ดังนั้น ผมก็รีบควานหาไฟแช็กและธูปที่ติดกระเป๋าย่ามมา จริงๆแล้วผมก็มีธูปเทียนติดตัวเวลาออกป่าล่าสัตว์มาโดยตลอดนั่นก็เพื่อจะนำมาทำสิ่งนี้แหละแต่เจ้ากรรมครั้งนี้ดันลืมไปเสียสนิท ผมจุดไฟแช็กหล่นที่ปลายธูปแล้วลั่นวาจากล่าวขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา และสักพักป่าที่เงียบสนิทก็เริ่มมีเสียงของเหล่าสรรพสัตว์ ร้องระงมกันทั่วทั้งป่า เมื่อเงยหน้าขึ้นมาป่าก็โล่งสว่างจ้า ผมยิ้มออกมาแล้วอยากจะเขกหัวตัวเองซะเหลือเกิน ในตอนที่นั่งดีใจอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงเอียดอาร์ตดังขึ้นมา และไม่นานนักไม้ก็ลั่นดังปัง ผมตกใจรีบคว้าสิ่งที่ใกล้ตัวไว้ แต่มันก็ไม่ทันเพราะห้างหักสะบันและผมตกลงมาจากห้างที่หักกระแทกเข้ากับพื้นดินอย่างแรง จนนอนเจ็บจุกไปทั้งตัว ผมนอนนิ่งอยู่อย่างนั้น แล้วสักพักเมื่อเริ่มอาการดีขึ้น ผมก็ค่อยๆยันตัวลุกขึ้นมา แล้วเดินอย่างเหนื่อยล้าอ่อนแรงไปทั้งตัว ผมออกเดินทางตั้งแต่เช้าจนถึงตอนบ่าย และแล้วผมก็กลับมาถึงหมู่บ้านในที่สุด เฮ้ยเกือบตายไหมล่ะคราวนี้เล่นกับใครไม่เล่น ไปเล่นกับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ผมบอกกับตัวเองว่าเที่ยวนี้คงจะต้องพักนานหน่อย แต่ครั้งต่อไป ถ้าหากจะเข้าป่าล่าสัตว์อีก ผมจะต้องมีสติระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้ และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนคืนหลอนนอนห้างอาถรรพ์ ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่า สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ